นี่นะคะพี่น้องหลังจาก มีคุณแม่หรือ เอฟ ซี เก่านะคะ แนะนำมานะคะกีตาร์ก็จัดไปอย่าให้เสียนะคะพี่น้อง สะเดาอีกแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากคลิปนั้นเสร็จตอนลวกเนาะวันนี้ก็จะไม่ทำคลิปลวกนะคะ ตอนนี้ <laughs> หลังจากเก็บจะ อ่าแล้วก็จะทำน้ำจิ้มแล้วก็กินเลยนะคะ พี่น้องตัดตอนนะคะ จัดไปอย่าให้เสียค่ะ ช่วงนี้ เอฟ ซี แนะนำให้ทำอะไรทำหมดนะคะ พี่น้องอ่า นี่นะคะ งามๆเลยค่ะ เดี๋ยวกีตาร์เอาไปลวกนะคะ โอเคค่ะฝากเป็นกำลังใจ <laughs> นะจ๊ะนี่สะเดาไทยงามๆในสเปนเด้อจ้ะนี่ สุดยอดแล้ว อีกรอบนะคะจัดไปอย่าให้เสียนอกน้ำเย็น ต้มนี้นะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องนะคะ อ่าหลังจาก ไปเก็บสะเดามานะคะกีตาร์จะทำ สะเดานำ้ปลาหวานนะคะ แต่เราไม่มีปลานะคะ พี่น้องเราก็มาใช้ปลาหมึกแทนนะคะนี่ <laughs> ทุกอย่างแบบประยุกต์เอานะจ๊ะนี่ระดับแรกนะคะเปิดไฟอ่อนๆนะคะสีใหม่ล่ะ อือฮึ แล้วก็เอาน้ำใส่นิดนึงนะคะเพราะว่ากีตาร์ไม่มีน้ำตาลมะพร้าวนะคะพี่น้อง ให้มันละลายน้ำตาลได้เนาะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะนะคะ อืม คนให้มันละลายนะคะไฟอ่อนๆนะคะพี่น้อง เออ อืม เราใช้ปลาหมึกกินแทนนะคะพี่น้องว่าจะไปหาซื้อปลาอยู่ขี้เกียจไปนะคะมันไกล ขี้เกียจเข้าห้างนะคะ มันจะไม่ได้แต่ปลามานะคะกีตาร์ไปซื้ออย่างอื่นด้วยเนาะ ไปต้องให้มันคุ้มค่าน้ำมันนะจ๊ะพี่น้องนี่โอเคค่ะเราก็ เคี่ยวเคี่ยวน้ำตาลนะคะนี่อืม แล้วก็มีน้ำปลานะคะ เนาะ มะขามเปียก แล้วแต่ว่าเราจะเอารสชาติแบบอูมามิขนาดไหนนะคะพี่น้องเออ ใครชอบส้มชอบเปรี้ยวชอบ หวานชอบอะไรก็จัดไปเลยค่ะพี่น้องอืมอันนี้มะขามเปลือกบ้านนะคะนี่ อืมลองก่อนเผื่อมันเปรี้ยวมากเนาะคะ อันนี้น้ำปลา นะคะสองช้อนเหมือนกันนะคะลอง เคี่ยวนะคะพี่น้องเราไม่ทำเยอะนะคะเพราะเรากินอยู่คนเดียวนะคะ อืม ลองเนาะ เคี่ยวเคี่ยววนไปง่ายนะคะ อืม อืม หวาน ขนาดไม่ใช่น้ำตาลมะพร้าวด้วยนี่ สงสัยต้องใส่เปรี้ยวตัดเนาะ นี่นะคะกีตาร์จะใส่น้ำมะขามเปลือกลงไปอีกนะคะชอบเปรี้ยวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเราก็เคี้ยว นะคะใกล้จะได้ที่แล้วค่ะมันเริ่มเหนียวให้มันเหนียวเหนียวเราก็พอนะคะอืม แซ่บค่ะพี่น้อง น้ำมะขามเปลือกสองช้อนเนาะ น้ำตาลสองช้อนโต๊ะน้ำปลาสองช้อนแล้วก็เคี่ยวประมาณ ไม่ถึงห้านาทีนะคะก็เสร็จแล้วนี่ สูตรอันนี้เป็น อ่ากีตาร์ไปศึกษามานะคะแล้วก็ลองทำสูตรแบบว่า พอดีช้อนช้อนตวงตัวเองเนาะ เราชอบรสไหนเราก็จัดไปนะคะพี่น้องไม่ต้องกังวลว่ามันจะไม่อร่อย เรากินเองค่ะ ไม่มีใครมารีวิวให้นะคะกินเองรีวิวสิบดาวตลอด <laughs> โอเคค่ะนี่ค่ะ ลดแล้วเนาะกีตาร์ก็จะเทเด้อพี่น้องนี่ เทลงถ้วยนี้นะคะนี่ อืม อืมเหนียวเหนียวแล้วนะคะ อืมเนืดเนืดเหนียวเหนียวนะคะ แล้วก็ พริกป่นกับอันนี้นะคะจัดไปอย่าให้เสียค่ะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้องกีตาร์จะกินกับปลาหมึกนะคะ <laughs> ไม่มีปลานะคะเอ่อมันปกติต้องสะเดาน้ำพริกปลาหวานเนาะ ต้องอ่า กินกับปลานะคะเราจะเป็นสะเดาน้ำพริกปลาหมึก <laughs> นี่นะคะนี่ อันนี้เป็นหอมทอดเกือบไหม้อีกนะคะ พี่น้องมัวแต่ไปหาของเนาะ โอเคนี่ ต้องหยิบใช้อันนี้หยิบดีๆนะคะ จะได้ สุขลักษณะ อนามัยนะคะ นี่ อันนี้เก็บไว้ทำอีกเนาะพี่น้องนี่ อืม นี่นะคะนี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อืม น้ำปลาหวานของเราเดียวกราบสวัสดีนะคะ
ค่ะ
พี่น้อง <laughs> หลังจากที่กีตาร์ทำเมนูแนะนำมานะคะ พี่น้อง เออสะเดา สะเดานำ้ปลาหวานนะคะ อืม เราก็ไม่มีปลาแต่อย่างใดนะคะ แต่อย่างน้อยเราก็ภูมิใจที่ได้นำเสนอนะคะ <laughs> เมนูใหม่นะคะพี่น้อง เออ เมนูใหม่ สะเดาน้ำน้ำปลาปลาหมึก <laughs> สะเดาปลาหมึกนะจ๊ะ นี่ค่ะ สะเดาแซ่บๆเลย แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ข้าวสวยนะจ๊ะนี่ มาได้จากกินข้าวน้ำกันนะคะ อ่า อ่า วันนี้นะคะ เราก็ ไม่ได้ เข้าป่าเข้าดงเยอะนะคะ แค่ เดี๋ยวอีกอีกไม่นานก็จะมีคลิปต่อต้มมะเขือให้ไก่นะคะ พี่น้องฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ครึ้มค่ะ พี่น้องสมองไม่ค่อยวิ่งนะคะง่วง <laughs> จะกินเข่านะคะ อุ้ยลืมลืมจานลิ้นจี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ นี่ค่ะ ขาดบ่ได้เลยค่ะนางเอกของเรา ทำให้คนคอมเมนต์เยอะนะคะ ปกติบ่มีไผคอมเมนต์นะคะบ่มีไผสนใจ แต่มาสนใจเพราะว่าไฮไลท์ของเรานี่แหละ ปีที่แล้วปล่อยไปมีหมื่นวิวนะคะ พอมาครบอีกปีนะจ๊ะพี่น้อง เหลือสองสามพันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราได้ภูมิใจที่ได้เสนอผลไม้ไทยในยุโรปนะคะ ที่มันขึ้นดีเนาะ นี่ค่ะ นางเอกของเรานะคะ อาจจะลูกเขียวหน่อยนะคะ พี่น้องแต่ก็มีคนแนะนำให้กีตาร์ห่อเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันเด้อ ตอนนี้ <laughs> เออแต่มีต้นอื่นนะคะ ที่กำลังติดเป็นดอกนะคะ เพราะมันมีอย่างละเจ็ดต้นแปดต้นนะคะ มันเดี๋ยวกีตาร์จะลองกับต้นใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่าปีหน้ามันมีอยู่ลืมลืมเองนะคะปลูกเอง <laughs> นี่นะคะ อันนี้เป็นอของหวานเนาะค่ะ เรามีผักมี อะไรที่แบบอุดมสมบูรณ์นะคะ พี่น้อง อืม ผลหมอกหลอกใหม่หลากใหม่นะจ๊ะ ฝากเป็นกำลังใจตลอดหลอดฟังด้วยค่ะพี่น้อง นี่แหละจะกินเมนูใหม่ของเรานะจ๊ะ เออ น้ำพริกปลาหวานปลาหมึกนะจ๊ะ เนี่ยพี่น้อง พร้อมเลย อืม เม็ดเข่า นี่นะคะ วันนี้ครึ้มนะคะ พี่น้องไม่มีแดดไม่มีแสงเข่าบัดแซ่บๆนะคะ พี่น้องนี่ เราได้ค้นพบอีกแล้วค่ะ อืม หลังจาก มี เอฟ ซี แนะนำมา คุณแม่แนะนำมาก็เช่นเคยค่ะหาสรรหาแต่เมนูอุดมสมบูรณ์มาให้คุณลูกนะคะ ไม่มีโอกาสได้ผอมเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณแม่นะจ๊ะ นี่ค่ะกีตาร์จะกินกับปลาหมึกนะคะอืม อันนี้กับผักกระเดาลวกค่ะนี่โอ้พี่น้อง ทุกวันนี้ลิ้นไม่สัมผัสรสแล้วนะคะ เริ่มกินผักกินหญ้าเยอะเนาะขมๆเค็มๆอืม นี่นะคะ นี่ กินจะสีเนาะ เอาไหมมันบ่เขาสอนบ่หลุมนะคะ เราก็จะมารีวิวกันค่ะนี่อ้านี่ นี่ นี่นะคะ อืม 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 อร่อยมากพี่น้อง ขมๆตัดหวานนะคะ อืม ขอโทษขออภัยคำข้าวนะคะพี่น้อง อาจจะไม่สุภาพเรียบร้อย อืมพี่น้องเอ้ยกินกับปลาหมึก ไม่หรอกค่ะสูตรใหม่ เราใช้ปลาหมึกแทนนะคะ แต่แซ่บนะคะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำมานะคะพี่น้อง ทำให้กีตาร์ได้ค้นพบ อืมพี่น้องเอ้ยนี่ มันก็เหนียวเนาะซอสเหนียวขนาดไม่ได้ใช้น้ำตาลกรวดน้ำตาลมะพร้าวนะเนี่ยเราใช้น้ำตาลธรรมดาก็เหนียวเหนืดเลยค่ะพี่น้อง ขมนิดๆค่ะเนาะ ไอหอมเกือบไหม้อีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไปได้หอมใหม่บ่นะ อือหือ โอเค ขออภัยคำข้าวนะครับพี่น้อง อืมอร่อย อืม จิ้มอืม น้องเอ๋ย อืม ลิ้นจี่ นางเอกของเราพลาดไม่ได้เลย อืม จะคำนะคะพี่น้อง จะคำก่อนจบคลิปเนาะ อืม สุดยอดนะคะพี่น้อง อืม นี่แหละค่ะพี่น้องชีวิตบ้านๆของเราเนาะในเมืองนอกเราก็เนรมิตเอง วางแผนวางแผนมาสามปีนะคะแต่ก็มีผลไม้มีความสำเร็จเกิดขึ้น มีผลไม้นะคะยกเว้นเงาะกับทุเรียนยังสู้อยู่ค่ะพี่น้องแต่เงาะมรณังไปเรียบร้อยค่ะมังคุดด้วย เหลือแต่ทุเรียนหนึ่งต้นนะคะแมวหักแมวหักต้นประมาณ เอ่อ ประมาณเป็นเดือนแล้วนะคะยังไม่ได้อัปเดตให้ดู ไอ อัพ ค่ะเพราะว่า มันหัก <laughs> กีตาร์ซ่อมอยู่มันมีอยู่ไม่กี่ใบนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ขาวหนำซัมปานะคะฝากเป็นกำลังใจตลอดนะคะ ยังมีผลไม้หลายอย่างที่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะเพราะว่าถ้ากีตาร์ถ่ายให้ดูหมด เดี๋ยวก็ในสุดท้ายไม่มีอะไรให้โชว์นะคะเราจะทำเซอร์ไพรส์กันบ่อยๆนะคะจะได้ไม่เหงานะจ๊ะพี่น้องขอบคุณมากมายค่ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง โอเคค่ะสวัสดีจ้า